สวัสดีครับ こんにちは วันนี้จะมาสอนวิธีการสมัครครับสำหรับคนที่ต้องการจะสมัครสอบเปลี่ยนสายงานด้านอาหาร หรือว่าจะเป็นการผลิตสายงานอาหารนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นคนที่จะเปลี่ยนวีซ่าจาก 3 ปีเป็น 5 ปีในโทคุเทวีซ่าร้านอาหารนั่นเองเนาะ หรือว่าคนที่ต้องการจะสอบโดยตรงเพื่อไปทำงานร้านอาหารในประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง ตอนนี้ทางเว็บไซต์ที่ประกาศรับสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะทำสายผลิตครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงงาน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่ม ไม่ว่าจะเป็นอาหารนั่นเองอ่ะมาดูวิธีขั้นตอนการสมัครกันได้เลยครับ
ขั้นตอนแรกครับให้ทุกคน search เข้าไปในเว็บไซต์เลยครับ OTAFF ให้กดเข้าไปที่หน้าแรกเลยครับ แล้วก็ทำการล็อกอินปุ่มสีส้มได้เลยครับ ถ้าใครยังไม่เคยล็อกอินเนาะมีก็ทำคลิปสอนสมัครไว้แล้วครับ เป็นคลิปเก่าไปเลื่อนดูได้เลยครับ ก็ให้ทำการกรอกรหัสผ่านกับอีเมลเราเข้าไปครับ แล้วกดปุ่มสีส้มเพื่อล็อกอินได้เลย เว็บไซต์ก็จะพาเรามากันที่หน้านี้ครับ ให้ทุกคนสังเกตปุ่มขวามือครับ จะมีขีด 3 ขีดให้กดเข้าไปครับ แล้วก็เลือกอันที่ 2 ครับ จะเขียนว่าชิเค็งโมชิโคมิแปลว่าการสมัครขั้นตอนในการสมัคร จะเข้ามาหน้านี้ครับ ให้ทุกคนเลื่อนลงไปด้านล่าง เขาก็จะให้ตารางสีเขียวกับตารางสีน้ำเงินมาครับ สีเขียวสำหรับคนที่อยากทำงานในร้านอาหารครับ วันนี้เรามาสมัครอันที่ 2 กันครับ สีน้ำเงิน ถ้าลองเลือกปุ่มนี้ดูครับ จะเป็นตารางชี้แจงครับ เกี่ยวกับวันสมัคร วันจ่าย วันออกใบสอบ แล้วก็วันไปสอบครับ เอามาเข้าขั้นตอนในการสมัครดีกว่าครับ ให้ทุกคนเลื่อนไปด้านล่างครับ อย่าเลือกผิดกันนะครับสำหรับคนที่อยากทำสายผลิตครับ ให้เลือกด้านล่างสีน้ำเงินครับ ก็คือปุ่มนี้ครับ ให้ทุกคนกดเข้าไปเลย เว็บไซต์ก็จะทำการโหลดครับ เข้ามาที่หน้านี้ ก็จะมีอยู่ 4 ขั้นตอนครับ ขั้นตอนแรกเขาจะให้เลือกจังหวัดที่เราอาศัยอยู่ หรือต้องการที่จะลงสอบนั่นเองก็จะเลือกโตเกียวให้ดูครับ เว็บไซต์ก็จะโหลดมาต่อที่หน้านี้ให้เราทำการเลื่อนลงไปด้านล่างครับ จะเจอกับสถานที่ที่เขาจะให้ลงสอบครับ เราให้ทุกคนลองปัดขวาดูครับ จะเจอกับปุ่มนี้ครับ เขาจะเขียนว่าอุเคสุเคจูครับ ก็ให้เราเลือกวันที่และเวลาที่เราต้องการจะลงสอบเลยครับ อย่างเช่นมีจะลองเลือกมาสักอันหนึ่งครับ เป็นเดือน 1วันที่ 6 ทางเว็บไซต์ก็จะเด้งมาที่หน้านี้ครับ ให้เราเช็คข้อมูลของเรา หลังจากนั้นให้เลื่อนลงไปด้านล่างเลยครับ เพื่อดำเนินการต่อ เขาก็จะให้เราตอบคำถามครับ ถ้าใครไม่ถนัดก็ลองฟังแล้วก็ตอบตามได้เลยครับ ข้อแรกเขาก็จะบอกว่าเราอายุมากกว่า 17 ปีอะไรประมาณนี้ไหมครับ ก็กดอันหนึ่งไปเลยครับ ใช่ อันที่ 2 ก็ตอบ 1 ไปครับ ใช่ อันที่ 3 ครับ เขาจะถามเราเกี่ยวกับว่าใบนี้เป็นใบใช้สำหรับว่าเราเคยลงสอบมาเพื่อใช้หางานไม่ใช่ว่าเป็นใบพำนักใช่หรือไม่ก็ตอบใช่ไปครับ แล้วก็ไปกันที่อันสุดท้ายครับ ให้ทุกคนเลือกคำว่าโตอิชิมัสก็แปลว่าการยืนยันตัวแล้วก็ทำการกดปุ่มสีส้มเพื่อดำเนินการต่อได้เลยครับ ทางเว็บไซต์ก็จะพาเรามากันที่หัวข้อที่ 3 ครับ ให้เราตรวจสอบชื่อนามสกุลที่ยงที่อยู่ครับ จากนั้นก็เลื่อนลงไปด้านล่างแล้วก็กดปุ่มสีส้มคำว่าโมชิโคมุได้เลยครับเพื่อดำเนินการต่อนั่นเอง ถ้ามาถึงหน้านี้เป็นที่เรียบร้อยครับ แสดงว่าเราลงทะเบียนเสร็จที่เรียบร้อยแล้วครับ ทางเว็บไซต์ก็จะส่งพวกเอกสารวิธีการจ่ายไปยังอีเมลของเรานั่นเองครับ แล้วก็รอวันที่เขาเปิดจ่ายแล้วก็ไปทำการจ่ายได้เลยครับ ครั้งนี้วันจ่ายก็จะเป็นวันที่ 22 ถึงวันที่ 25 เดือน 11 ครับ วันออกใบสอบก็จะเป็นเดือน 12 ครับ แล้วก็สอบเดือน 1 วันที่ 5 กับวันที่ 6 ครับ ตามที่เราเลือกไว้นั่นเอง ก็เป็นกำลังใจให้ครับสำหรับคนที่หาแนวทางหาเนื้อหาครับ ก็มาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเราได้ครับ ในคอร์สออนไลน์ครับ ติวสอบสายงานอาหารในประเทศญี่ปุ่นหรือประเทศไทยครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าคิดว่าตอบโจทย์ กราบสวัสดีกันไปแล้วครับ